ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับ Chacha Natcha Channel อีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็คือเรามีเรื่องราว ก็คือว่าเราเบื่อมากๆเลยนะคะ กับการแบบอยู่บ้านช่วงโควิดอีกแล้ว เราก็เลยคิดว่าเราอะอยากหากิจกรรมอะไรทำ ซึ่งตอนนี้คือชาคิดถึงการไปเที่ยวมากทุกคนและประเทศที่เราคิดถึงมากที่สุดก็คือญี่ปุ่น เราก็เลยแบบคิดว่าฉันจะทำยังไงดีให้ตัวเองรู้สึกเหมือนอยู่ญี่ปุ่น แล้ว ญี่ปุ่นตอนนี้เขามีเทรนด์เทรนด์หนึ่งทุกคนก็คือเป็นเทรนด์ solo camping นะคะ นั่นก็คือ camping คนเดียว การกางเต็นท์คนเดียวไปเลยคนเดียว <laughs> ซึ่งเทรนด์เนี้ยคือแบบผู้หญิงเขาก็ไปกางเต็นท์คนเดียวกันนะชาก็เลยแบบเกิดไอเดียว่าเฮ้ยเราลองกางเต็นท์ดูเองบ้างไหมคือชาไม่เคยไปตั้งแคมป์ไปการแบบมีไปกางเต็นท์ camping อะไรที่ไหนเลยแบบไม่ไม่เคยเลยนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองหาทำกางเต็นท์คนเดียวดูค่ะ ดูว่าจะรอดหรือไม่ ตอนนี้ก็เวลาแบบช่วงกำลังเย็นๆกำลังเริ่มแบบเอ่อฟ้ากำลังเริ่มมืดแล้วพระอาทิตย์ตกดินก็เดี๋ยวคิดว่าจะออกไปกางเต็นท์กรุบๆแล้วก็หากิจกรรมอะไรทำสักนิดนึงค่ะทุกคน แล้วก็ต้องบอกเลยว่าชุดอะ อ่าพร้อมแล้วนะกับการไปแคมป์แล้วก็ไข่ตุ๋นอยู่กับเราด้วยวันนี้ ก็ไม่ได้ solo camping ซะทีเดียวก็เรียกได้ว่าเป็นเอ่อ solo camping หนึ่งคนกันหนึ่งหมาแล้วกันนะคะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าชากางเต็นท์จะรอดไหมนะ เป็นการกางเต็นท์เองคนเดียวครั้งแรก solo camping อ่ะไปดูกัน โอเคค่ะทุกคนเต็นท์ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ การ solo camping มันไม่ง่ายเลยค่ะจะบอกว่า ยากมากการตั้งแคมป์ครั้งแรกของชาเนี่ย แต่ก็โอเคอยู่นะ ตอนนี้นะคะเต็นท์เราก็พร้อมแล้วและชุดเราก็พร้อมแล้วนี่ที่จะ camping feel แบบญี่ปุ่นสุดๆไปเลยนะคะ อีกอย่างเดียวเท่านั้นที่เรายังเหลืออยู่เนี่ยก็คือการทำอาหาร มื้ออาหารของเราวันนี้เนี่ยแน่นอนอย่างที่ชาบอกไปก็คือคิดถึงญี่ปุ่นใช่ไหมก็ต้องเป็นอาหารญี่ปุ่นแน่นอนเลยค่ะ ซึ่งเมนูของเราในวันนี้นะคะ ก็คือมันหวานญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งมันหวานที่เราจะใช้ทำอาหารในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยมันหวาน Shi-tori นะคะ มันหวานญี่ปุ่นระดับพรีเมียมที่เขาบอกว่าเขาเป็น number one ในประเทศไทยเลยนะสำหรับนำเข้ามันหวานญี่ปุ่น เขาเป็นแบบว่าญี่ปุ่นแท้เลย คือ import มาจากญี่ปุ่นโดยตรงแล้วเขาบอกว่ามันหวานฉ่ำมากๆ วันนี้เราก็จะมาลองทำอาหารให้ดูกันค่ะว่าหวานฉ่ำขนาดไหน อันนี้นะคะสโลแกนเขาบอกเลยว่า Shi-tori หวานทุกคำฉ่ำทุกหัว อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำอาหารกันนะคะ ชาจะมาเปิดให้ดูว่ามันหวานญี่ปุ่น Shi-tori เนี่ยเขามีทั้งหมดกี่ไซส์นะคะ ก็คือนี่เลยอันนี้เป็น อันนี้นะคะเป็นไซส์ S ที่เขาบอกว่ากินเป็น snack ได้เลยง่าย ๆนะคะ นี่ไซส์ S เนาะแล้วก็ต่อมาอันนี้เป็นไซส์ M ก็คือจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงเหมาะกับการแบบเอาไปทำอาหารเมนูอะไรต่างๆ แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะไซส์ L ใหญ่มาก ทุกคนอันเนี้ยเหมาะสำหรับแบบ Family Size นะ ซึ่งเดี๋ยวเมนูที่ชาจะมาทำวันนี้ก็คือจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับแบบไซส์ของแต่ละมันเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าชาจะทำอะไร แต่ว่าอยากให้ดูถึงความแบบพรีเมียมของเขาอะคือยิ่งยิ่งกว่าไซส์ L อันเนี้ยเขามีไซส์นี้ด้วยนะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ทุกคน คือพอเปิดออกมา คือมันใหญ่จริงๆ <laughs> จะบอกว่าอันเนี้ยคือถ้าเกิดใครแบบอยากซื้อเป็นแบบของขวัญวันเกิด หรือแบบอะไรให้ใครเนี่ยเหมาะมากๆ เพราะว่าดู โอ้โห กินได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ สุดพรีเมียมของ Shi-tori เขาเลย ไปไปทำอาหารกันดีกว่า ไข่ตุ๋นไป นี่นะคะ เดี๋ยวในระหว่างที่เรารอเขาเผาอยู่เนี่ย คือถ้าเราใช้วิธีการเผาด้วยเตาถ่านแบบนี้มันจะใช้เวลาสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีกว่าเขาจะสุกเนาะ ในระหว่างนี้ก็คือเราเดี๋ยวเราจะทำสเต็กไปด้วยกันเลยโอเคเราจะมาปรุงสเต็กกันก่อนนะคะ ซึ่งสเต็กที่ใช้ในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นเนื้อโกเบด้วยนะ ก็คือบอกแล้วว่าคิดถึงญี่ปุ่นมากๆ ยังไงวันนี้ก็ต้องได้ feel อยู่ญี่ปุ่นทุกคน มาเริ่มต้นด้วยการแบบลง olive oil ให้น้องสักหน่อย No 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 โกเบมา Shi-tori หวานทุกคำฉ่ำทุกหัว ทุกคนคะเวลาที่เรารอคอยมาถึงแล้วค่ะ เราจะได้ชิม นี่ Shi-tori มันหวานญี่ปุ่นไซส์ S แล้วนะคะ อุ๊ยยังร้อนอยู่เลยอะจะกินยังไงดีอะ อุ้ย <laughs> ร้อนมาก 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 โอ้ยทุกคนดูดิ ดูความฉ่ำของเขา โอ้ my god ทุกคนเดี๋ยวเราจะมากินกันเลยนะคะ ไซส์ S จะกินง่ายๆแบบนี้เลย เพราะเขาบอกว่ามันเป็นแบบ snack size นะคะ ก็คือเผาง่ายๆ แล้วก็กินง่ายๆแบบนี้เลยตามสไตล์คนญี่ปุ่นเลยนะ อืม อร่อยมาก อืม มันตอนนี้ feel แบบ feel อยู่ญี่ปุ่นมากอะเราอยู่ญี่ปุ่นแล้วทุกคน <laughs> มัน complete มากๆ อร่อยอะ ที่สุดอะคือ ที่หนึ่งจริงๆนะ ตามที่เขาเคลมเลย เพราะชอบว่ามันมันหวานแล้วมันก็นุ่มกำลังพอดี แล้วก็แบบเหมือนมันแทบจะละลายในปากไปเลยอะทุกคน Shi-tori หวานทุกคำ ฉ่ำทุกหัว อืม อร่อย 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 ร้อน ถ้าแบบว่า close up ใกล้ๆนะคะ มันยังมีแบบเป็นน้ำฉ่ำๆข้างล่างอยู่เลยอะ อืม อร่อยจริงๆ นี่ขนาดเพิ่งไซส์ S นะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าไซส์ M จะเป็นยังไง ไปค่ะ Shi-tori หวานทุกคำ ฉ่ำทุกหัว โอเคค่ะทุกคนหลังจากเมื่อกี้เราได้ชิมไซส์ S ไปแล้วนะ ซึ่งฉ่ำมาก เราจะมาลองไซส์ M กันต่อค่ะ ซึ่งไซส์ M เนี่ยเขาบอกว่าเป็นไซส์ที่ขายดีที่สุดของ Shi-tori เลยนะ เราจะมาดูกันว่าเฮ้ยมันทำไมมันถึงเป็นไซส์ที่ขายดีที่สุด เดี๋ยวลองแกะกันออกมาก่อน เฮ้ยรู้สึกได้ถึงความแบบ มันนุ่มฟู เฮ้ยฉ่ำมาก ร้อนไหมอะ อ่ะจับได้จับได้ โอเคทุกคนมันดูแบบฉ่ำมาก ซึ่งวิธีกินนะคะของไซส์ M เนี่ยชาจะกินให้มันแตกต่างจากไซส์ S นิดนึงก็คือวิธีของชาเนี่ย ชาก็จะอืมวิธีของชานะชาจะใส่เนยลงไปก้อนหนึ่งอย่างนี้เลย ลงไปตรงกลางแบบนี้ให้เนยเขาแบบเจอความของมันหวานแล้วก็ละลายนิดนึง แล้วก็ปรุงนะคะด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนั่นเอง มาค่ะทุกคนเราจะมาลองชิมกันนะว่าสูตรนี้จะเป็นยังไงอร่อยไหม จะตักทั้งเนยแล้วก็ ทั้งมันขึ้นมา พร้อมกันอุ้ยเนื้อมันแบบชุ่มฉ่ำมากอะ อืม หวานมาก แล้วก็บอกว่าพอยิ่งทานกับเนยอ่ะ มันแบบหวานหวานเค็มเค็มปะเล่มปะเล่ม อร่อย รู้เลยเข้าใจแล้วทำไมไซส์นี้ขายดี เพราะว่ามันเป็นไซส์ที่แบบกำลังพอเหมาะพอดีสำหรับจะกินหนึ่งคนหรือกินสองคนทำแบบให้ทางครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยหลายๆหัวอะมันพอดีมากๆเลย สูตรเนี้ยเด็ด สูตรกินกับเนยนะ แล้วก็โรยเกลือพริกไทยนิดนึง ฉ่ำ ฉ่ำมาก อืม ชิโทริ หวานทุกคำ ฉ่ำทุกหัว อร่อย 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 อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อ ลองไซส์ L กันต่อค่ะทุกคนว่าไซส์ L เนี่ยเราจะทำเมนูอะไรและจะออกมารสชาติแบบไหนเนาะ ชิโทริหวานทุกคำ ฉ่ำทุกหัว มาค่ะทุกคนเราเดินทางมาถึงไซส์ L กันแล้วนะคะ ซึ่งเมนูที่ชาจะทำกับไซส์ L นี้บอกเลยว่าพิเศษ เพราะเรานี่มีโกเบสเต็กมาด้วยนะ อ่าสิ่งที่ชาจะทำเดี๋ยวขอผ่าน้องออกมาก่อนขออัญเชิญมีด เมนูที่ชาจะทำนะคะ ก็คือ jacket potato นั่นเองก็คือเป็นเมนูสูตรคลาสสิก ซึ่งปกติอ่ะเขาจะกินกับมันฝรั่งปกติใช่ไหม แต่อันนี้เราจะมากินกับมันหวานญี่ปุ่นดูลองดูว่ามันเป็นยังไงทุกคนอ่ะเราจะเริ่มจากลงนี่ลงไปก่อนนะคะ sour cream ค่ะ โปะลงไปตามด้วย เบคอนเลยจ้า ตามด้วยนี่นะคะ เป็นต้นหอมโรยลงไป มาค่ะทุกคนชาจะมาลองกิน jacket potato เวอร์ชันมันหวานญี่ปุ่นนะคะ คู่ไปกับโกเบสเต็กอันนี้เลย เดี๋ยวขอหั่นสเต็กก่อน สเต็กก็ฉ่ำ มันหวานก็ฉ่ำ ขึ้นมาเน้นๆแบบนี้ กินด้วยกันไปเลยจ้า อืม สุดยอดอะทุกคนสุดยอดมากๆ คือพอมันมี sour cream มีแบบทั้งเบคอน ต้นหอมแล้วก็กินกับสเต็กมันเหมือนมันมีหลากหลายรสชาติอยู่ในปากมากๆ มันยิ่งทำให้รสชาติของ มันหวานญี่ปุ่นอันนี้เนี่ยมันแบบโดดเด่นขึ้นมามากๆเลยนะคะทุกคน อย่าลืมนะว่ามันหวานญี่ปุ่นของแท้ต้องชิโทริเท่านั้นค่ะ อืม ฉ่ำ หวานทุกคำ ฉ่ำทุกหัว ทุกคนฉันลืมบอกไปว่ามันหวานที่เรากินกันอยู่นี้นะคะ เป็นเรียกว่ามันหวานพันธุ์เบนิฮารุกะนะคะ ซึ่งมันคือมันหวานที่เป็นแบบหวานชุ่มฉ่ำหนึบหนับที่สุดเหมือนกินแบบของหวานเหมือนกินคาราเมลอะไรประมาณนั้นเลยนะ ซึ่งหวานจริงๆ และมันหวานญี่ปุ่นของแท้ต้อง Shitori เท่านั้นค่ะ หวานแบบนึกว่า นึกว่าเชื่อมน้ำตาลแต่ว่าไม่ใช่เลยทุกคน อยากให้ทุกคนลองจริง นี่ไม่ได้เวอร์นะ <laughs> กินเปล่าๆก็อร่อย กินกับสเต็กก็ยิ่งอร่อยนะคะ ทุกคนมันเป็น side dish ที่ดีมากๆ แล้วมันก็ไม่ได้หวานจนเลี่ยนเกินไปเลยแบบเนี้ย คือถ้ามองว่ามันมัน perfect มากๆเลยอะแบบสำหรับใครที่ถ้าแบบเบื่อแล้วมันฝรั่งธรรมดา ลองเปลี่ยนมาเป็นมันหวานญี่ปุ่นดูนะคะ จากที่กินมาแบบทุกไซส์นะทุกคน S M L อะ คือถ้าว่าชาชอบไซส์ L ที่สุด เพราะว่าคือเนื้อเขาแน่นมากเนื้อฉ่ำมาก แล้วก็มันแบบกินได้เยอะอ่ะ แล้วชาว่ามัน create เมนูได้หลากหลายแบบอย่างชาจะเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้ว ก็จะชอบเนี่ย create เมนูอะไรใหม่ๆขึ้นมาไม่ได้กินแค่แบบตัวมันหวานเฉยๆเนี่ยเออชาก็มองว่าไซส์ L เนี่ยมันก็เป็นไซส์ที่แบบพอดีที่จะเอามาทำเป็นอาหารหลากหลายเมนูต่างๆอะไรเงี้ยก็เลยส่วนตัวนะชอบไซส์ L มากๆ อืม แล้วอย่าลืมว่ามันหวานญี่ปุ่นของแท้ต้อง Shitori เท่านั้นค่ะ อืม ของแท้แน่นอน ทุกคนคะ คือชาก็ต้องบอกเลยนะว่าจริงๆชาเป็นคนชอบกินมันเผาญี่ปุ่นอยู่แล้ว คือเวลาไปญี่ปุ่นก็ต้องกิน แล้วบอกเลยนะว่าถ้าใครคิดถึงบรรยากาศญี่ปุ่นแบบชานะต้องนึกถึง Shitori เลยนะคะ อยากให้ไปลองกันจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ไม่สะดวกตั้งเตาแคมปิ้งบาร์บีคิวแบบชานะ จริงๆแล้ว Shitori เนี่ยเขามีแบบวิธีทำที่ง่ายกว่านี้มากๆ แบบเอาเข้าเตาไมโครเวฟก็ได้ เอาเข้าเตาอบก็ได้ หรือว่าเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะคะ ทุกคนคือมัน easy cooking มากๆ ไม่ต้องมาแบบว่าเสียเวลาตั้งเต็นท์จาก solo camping หาทำอะไรแบบนี้แบบชาก็ไม่ต้องก็ได้นะ แต่ชาหาทำเองค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็บอกว่าอร่อยมากๆ แล้วก็น่าจะเป็นเมนูที่ทำกินอีกเรื่อยๆเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกตอนไหนเนาะแล้วก็คงนึกถึง Shitori ต่อไปเรื่อยๆค่ะ และที่สำคัญนะคะทุกคนช่วงนี้เนี่ยเดือนมกราเนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราซื้อมันเผาญี่ปุ่นเนี่ยแถมไปด้วยเลย Sweet Potato Chip ที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ สามารถดูรายละเอียดได้เลยที่ Facebook Shitori Thailand นะคะทุกคน แล้วก็สำหรับคลิป solo camping หาทำของชาวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย